คือบางคนคิดว่าเป็นศิลปินแล้วจะอัตราสูง ต้องมีตัวตน แต่คุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยมีสิ่งนี้แสดงออกมาเท่าไหร่ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา พ่อบอกว่าเป็นครูไปสอนนักเรียนก็ต้องมีข้อมูลมีอะไรข่าวสารที่เราทันสมัย นักศึกษาส่วนใหญ่จะกลัวคุณพ่อ เพราะว่าเห็นว่าไม่ค่อยพูด แล้วก็ขรึมๆ คนส่วนใหญ่เห็นภายนอกก็จะรู้สึกว่าดุ เกรงๆ แต่ว่าทุกคนเลยเวลามาคุยกับคุณพ่อแล้วอ่ะก็จะบอกว่าอ๋อไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่ภาพลักษณ์ที่ออกมาเลย เป็นคนสนุกสนาน ชอบอำชอบหัวเราะ ก็คือใจดีแล้วก็ มีอารมณ์ขัน อันนี้เป็นห้องทำงานนะคะ นี่ก็คือเป็นโต๊ะทำงานไม้เป็นหลัก แล้วก็พวก ของใช้ต่างๆยังแขวนไว้เหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ชลูดก็จะจัดไว้เป็นแบบนี้ ส่วนตู้นี้เป็นตู้เสื้อผ้าเก่าค่ะ คุณพ่อก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรก็เลยเอาภาพมาเก็บไว้มาติด ที่หน้าบานด้วย แล้วก็ภายในก็จะติดเต็มหมด เรื่องการขีดเขียนเนี่ยน่าจะชอบมาตั้งแต่เล็กๆ เท่าที่คุณพ่อเล่านะคะ เท่าที่จำความได้คุณพ่อก็ชอบไปเก็บพวกเปลือกไม้ กิ่งไม้ ใบไม้แห้งเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำสมุดขึ้นเอง เอาพวกกระดาษที่เขาไม่ใช้แล้ว เอามาเย็บๆ แล้วก็เอาพวกถ่านนะคะ ลองเขียนเขียนดู พวกโต๊ะที่บ้านที่เป็นโต๊ะไม้อะค่ะ คุณพ่อก็มืออยู่ไม่สุขอะค่ะ เอามีดไปเฉือนไปสลักแกะสลัก ก็โดนตี เพราะว่าไปทำโต๊ะเขาเสีย แต่ว่าคือนิสัยของการเป็นศิลปินน่ะมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ชลูดนิ่มเสมอ เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บ้านบางแวก อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี เด็กชายชลูดเริ่มเข้าเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้าน ก่อนย้ายไปเรียนที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศ จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เมื่ออายุ สิบสี่ ปี
ถ้าเรียกว่าตอนรุ่นหนุ่มนี่น่าจะ วีรกรรมเยอะมากค่ะ เพราะว่าแถวละแวกบ้านเนี่ยค่ะที่ บางแวกบางจากเนี่ยจะรู้ดีคือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็กำลังรุ่นหนุ่ม กินเหล้ากับเพื่อนๆก็เที่ยวแกล้งคนแถวๆนี้มีขนาดแกล้งผู้หญิงพายเรืออยู่ไปมุดน้ำในคลองแล้วก็ไปยกเรือเขาขึ้นไม่ให้เขาพายไปจนคุณย่าเนี่ยเป็นห่วง คุณย่าก็จะเที่ยวเดินบอกพวกคนแถวแถวบ้านบอกว่าเออเห็นชะลูดไหมถ้าเห็นมันดูดูหน่อยนะเพราะคุณย่ากลัวจะไปเมาแล้วก็ตกน้ำจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นชลูดไปเป็นครูที่โรงเรียนประชาบาลวัดตโนด สอนหนังสือด้วยการวาดภาพบนกระดานดำ ประกอบการสอน สอนอยู่ได้ปีเศษ ก็ลาออกไปสมัครสอบเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ ก่อนสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนเพาะช่าง แล้วสอบเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
พอหลังจากพ้นรุ่นหนุ่มที่คึกคะนองแล้วอ่ะได้มาเรียนที่ศิลปากรเนี่ยก็เหมือนจะเรียกได้ว่าเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นคือได้อาจารย์ศิลป์เนี่ยช่วย อบรมสั่งสอนสอนแม้กระทั่งวิธีการเก็บเงินวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ แล้วพอได้มาเรียนศิลปากรแล้วเหมือนกับ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือเขียนรูป พอได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็เจอคนที่แนะนำ ชี้ทางในทางที่ถูกที่ควรเนี่ยค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยเป็นคนละคนเลย แล้วก็กลับไประลึกถึง บุญคุณของคุณย่านะคะคือคุณแม่ที่ว่าเป็นห่วงคอยอบรมสั่งสอนต่างๆอันนี้ทำให้คุณพ่อนับถือผู้หญิง เพราะว่าพ่อบอกว่า โลกนี้จะ ไม่น่าอยู่เลยถ้าไม่มีผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนของมนุษย์เลยด้วยซ้ำคือ เหมือนกับเป็นตัวแทนของความมีเมตตาอบอ้อมอารี อบอุ่นใจดี เหมือนความเป็นแม่ที่รักลูกทุกคนมันก็เลยทำให้คุณพ่อเขียนภาพผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าท่านเคารพนับถือผู้หญิงมาก คุณพ่อพูดว่า พ่อแม่เนี่ย เหมือนให้ชีวิต แต่อาจารย์ศิลป์เนี่ย ให้จิตวิญญาณให้ความเป็นคนแล้วความที่อาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านมีความเป็นครูมากๆมีความเมตตามาก แล้วก็หวังดีกับลูกศิษย์มากๆคุณพ่อก็เลยซึมซับส่วนนี้มาด้วย อย่างคุณพ่อเนี่ยที่เป็นบัณฑิตคนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อขยัน แล้วก็ท่านอาจารย์ศิลป์ท่านแนะนำให้ทำอะไรแบบไหน คุณพ่อก็พยายามทำแล้วมันก็ก้าวหน้าก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เลยได้จบในระดับปริญญาคนแรกของมหาลัยศิลปากรค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้รับปริญญานะคะ เพราะว่าเป็นคนเดียว ก็รออีกน่าจะประมาณสิบปีถึงจะได้รับปริญญาพร้อมกับรุ่นหลังๆ
ระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ชลูด นิ่มเสมอ ได้รับการสนับสนุนในการสร้างงาน จากอาจารย์ศิลป์ พีระศรี จนสามารถเรียนจบปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาประติมากรรม จากคณะจิตรกรรมและประติมากรรม เป็นบัณฑิตคนแรกของมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยงานในช่วงระยะแรกจะเป็นรูปธรรมที่เรียบง่าย เรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แสดงออกถึงชีวิตและสภาพแวดล้อมชนบท
คืองานช่วงแรกๆเป็นเรื่องของวิถีชีวิตไทยอะค่ะ คุณพ่อก็จะสนใจ เรื่อง ความเป็นชนบทเป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผลงานที่แสดงออก ส่วนใหญ่ก็จะเลยเป็น ภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตของ คนในชนบท หาบน้ำหรือว่าขายของรอใส่บาตรเป็นท่าทางที่เป็นชาวบ้าน แล้วก็น่าจะใช้รูปผู้หญิงมาตั้งแต่ สมัยนั้นแล้ว การปิดทองนี้ก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่ใช้ทองคำเปลวมาปิดบนงานศิลปะร่วมสมัย งานชิ้นนี้ก็เลยดูเป็นเหมือนภาพปิดทองที่มีอารมณ์ในการเขียนในการใช้เส้น ไม่ใช่เส้นแบบประณีตเหมือนภาพจิตรกรรมฝาผนัง แต่เป็นภาพที่บางทีพู่กันก็รอยใหญ่ หรือดูหยาบเหมือนเป็นชีวิตของคนชนบทที่ไม่ได้ประณีตอะไรเขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมชาติเรียบง่าย แล้วก็มีการปิดทองร่วมด้วย แต่การปิดทองเนี่ยก็คือ เหมือนใช้เทคนิคของช่างไทย ก็เลยเป็นงานศิลปะร่วมสมัยในยุคนั้นในสไตล์ของคุณพ่อค่ะ
เมื่อเรียนจบศิลปะบัณฑิต ชลูด นิ่มเสมอ ได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์ คณะจิตรกรรมและประติมากรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร พอปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อาจารย์ชลูดได้รับทุนรัฐบาลอิตาลี ไปศึกษาที่สถาบันวิจิตรศิลป์แห่งกรุงโรม ในระหว่างนั้น อาจารย์ชลูดได้รับเชิญไปทำงานที่ปารีส และได้จัดแสดงผลงานเดี่ยวขึ้นเป็นครั้งแรกที่แกลเลอรี่ย่านมงมาร์ต
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเข้าไปสมัครเรียนที่ภาคประติมากรรม เอาผลงานไปให้ professor ทางนู้นดู เขาก็บอกว่า อ๋อ ทำงานขนาดนี้ไม่ต้องเรียนแล้วล่ะ มาทำไม ก็พ่อก็บอกว่าที่จริงอ่ะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาพพิมพ์ อาจารย์อิตาลีเขาก็บอกว่าถ้างั้นก็ต้องไปเรียนทางด้านสาขา decoration แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าก็อยากเรียนอะไรอยากฟังเลคเชอร์อะไรก็มาเข้า ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องสอนนะคะ คุณพ่อก็เลยหอบกระดานสเก็ตแล้วก็มีขาตั้งหอบไปเขียนมุมต่างๆของกรุงโรม ก็ได้งานชุด Drawing Rome มาชุดใหญ่ แต่ก็งานนี้ก็ไม่ได้ให้อาจารย์ที่นู่นดูนะคะ หอบกลับมาให้อาจารย์ศิลป์ดู สรุปแล้วอยากจะเรียนภาพพิมพ์ ที่นั่นก็ไม่ค่อยมีสอนภาพพิมพ์ที่คุณพ่ออยากทำ ก็เลยไปฝรั่งเศสไปเรียนเซรามิกที่นั่น แล้วก็ได้ไปแสดงผลงานเดี่ยวที่ปารีสด้วยครั้งนั้น
อาจารย์ชลูด นิ่มเสมอ ยังได้รับทุนไปศึกษาดูงานศิลปะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และกลับมาก่อตั้งภาควิชาภาพพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาภาพพิมพ์ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นคนแรก
แต่ก่อนหน้านั้นคุณพ่อก็ทำภาพพิมพ์ด้วยแต่เป็นแบบวูดคัตนะคะ ท่านพ่อเล่าว่าอาจารย์ศิลป์น่ะ ท่านยื่นอุปกรณ์ให้ชุดหนึ่งเลย น่าจะตอนใกล้ๆจบหรือว่าจบมาเป็นอาจารย์แรกๆค่ะแล้วก็คุณพ่อก็พอได้เครื่องมือก็เห่ออยากทำงาน ก็ไปจ้างเขาตัดไม้ ตอนนั้นน่าจะใช้ไม้โมก แล้วก็ไปๆมาๆเนี่ยไม้โมกมันก็แผ่นเล็กไป พอจะไปทำไม้ใหญ่มันก็แพง ก็เลยได้แผ่นที่เขาเรียกว่าแผ่นเมโซไนท์อะค่ะ เอามาแกะสลักเป็นวูดคัตแทนไม้จริง แล้วก็พอกลับจาก อเมริกาเนี่ยค่ะ ถึงได้มาทำพวกภาพพิมพ์ที่ใช้เทคนิคหลากหลายมากขึ้น คุณย่าเสียตอนที่คุณพ่ออายุประมาณ สามสิบ กว่าๆ และด้วยที่คุณพ่อเป็นคนรักแม่มาก ก็เลยรู้สึกว่าเคว้งคว้าง พอคุณแม่เสียก็ ขาดที่พึ่งทางใจ ก็เลยจินตนาการ ถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณแม่ที่เพิ่งเสียไป แต่ว่าจะมีฐานะ ดีหน่อย ก็เลยจินตนาการว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคุณนายลูกอิน คุณพ่อจะเขียนบันทึกหรือเขียนจดหมายถึงผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่หนุ่มๆมา จนถึงตอนท้ายๆของชีวิตคุณพ่อก็ยังเขียนจดหมายถึงคุณนายลูกอินอยู่ เหมือนเป็นการเล่าสารทุกข์สุขดิบ หรือว่าเวลามีปัญหาก็จะเขียน ถึงคุณนายลูกอิน
อาจารย์ชลูด นิ่มเสมอ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะหลากหลายรูปแบบ ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ และเทคนิคผสม ผลงานที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันดี จะเป็นงานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้หญิง ดังปรากฏในผลงานชิ้นสำคัญ คุณนายลูกอิน หรือผลงานวาดเส้นและจิตรกรรมชุด ลูกสาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
แต่ที่จริงคุณพ่อเคยบอกว่า เด็กคนนี้ที่จริงก็ไม่ใช่ลูกสาวซะทีเดียวนะเพราะว่าพ่อเขียนรูปเด็กคนนี้ มาตั้งแต่ก่อนมีลูกสาว แล้วบังเอิญที่ลูกสาวพอเกิดมาแล้ว คนก็บอกว่าหน้าตาเหมือนรูปเขียนมันก็เลยกลายเป็นว่าพ่อเขียนรูปลูกสาว มีอยู่ชุดหนึ่งค่ะที่อันนี้คือเขียนลูกสาวแน่ๆเพราะว่ารู้สึกจะชุดนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ก็จะเป็นพวกรูปเด็กผู้หญิงแบบใส่เสื้อคอกระเช้าใส่ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดนั้นก็จะดูใสๆแบบเด็กๆค่ะ แต่ว่าจากชุดนั้นมา ที่เขียนรูปผู้หญิงก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกสาว มีบางรูปที่ถ้าเห็นว่าเป็นเอียงคอก็คือลูกสาวเพราะพ่อเคยบอกว่า ไม่รู้เป็นยังไงถ่ายรูปตอนเด็กจนโตเนี่ยจะเอียงคอไปข้างหนึ่ง แล้วพ่อก็จะล้อก็คือวาดรูปเด็กผู้หญิงที่เอียงคอนิดๆ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดทำโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรม และเชิดชูเกียรติศิลปินไทย ผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ จนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีความภาคภูมิใจนำเสนอ เรื่องราวของศาสตราจารย์เกียรติคุณชลูด นิ่มเสมอ หนึ่งในศิลปินผู้สร้างมรดกศิลปะอันทรงคุณค่ายิ่ง ให้แก่วงการศิลปะของไทยและของโลกตลอดมา
งานที่เด่นแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ก็คืองานชื่อโลกุตตระ ที่หน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชิ้นนี้ความหมายอ่ะเป็นการรวมสิ่งดีๆทั้งหมดเข้าด้วยกัน รูปทรงเนี่ยคุณพ่อบอกว่าได้มาจากเปลวรัศมีบนเศียรของพระพุทธรูป แล้วก็ใช้สีทองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สูงส่ง ตั้งอยู่บนฐานสีดำเปรียบเทียบเป็นโลกียะก็คือโลกุตตระกับโลกียะอยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งแกนที่เป็นรูปทรงคล้ายๆดอกบัวเนี้ยมีแปดแกนมันจะเข้าใจได้ว่าเป็นมรรคแปด ก็คือรูปเดียวเนี้ยมันมีความหมายครอบคลุมและเป็นความหมายที่ดีแล้วในขณะเดียวกันก็เป็น ความเป็นไทยความเป็นเมืองพุทธ อยู่รวมอยู่ในนั้นหมดเลย คุณพ่อเนี่ยมีคติประจำใจหรือเชื่อมั่นมาตลอดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนดี จิตวิญญาณของเราตั้งแต่ดั้งเดิมจะเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็มีความดีงาม แต่พอเราเกิดมาแล้วเราเจอเหตุการณ์ต่างๆ การใช้ชีวิตอุปสรรคต่างๆ หรือว่า เจอกิเลสตัณหาต่างๆ มันทำให้แต่ละคนมีอัตตาหรือมี อกุศลอะไรแทรกเข้ามาอยู่ในตัว มันทำให้เราไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยมักจะเขียน รูปคนหรือว่าปั้นรูปคนเพื่อเป็นตัวแทนของความดีงามที่คุณพ่อเชื่อ